ผมจะลัดออกหลังนู่นเลย แล้วก็จะมาโผล่
โอ้
ตรงนี้มันตั้งด่านประจำ
สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ
ตรงนี้มันตั้งทุกวัน
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอะไรนะเสี่ยบอยเนี่ย
มวกเหล็กครับ
หมวกเหล็ก
ครับ
อ๋อหมวกเหล็กครับหมวกเหล็ก แทบจะไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยครับ โอ้โหเสียดายไม่ถ่าย ตรงวิวเมื่อกี้ไม่ทันนะตอนลงมาเนาะ สวยมากเลยแถวนี้ หมวกเหล็กเลี้ยวซ้าย <coughs> นี่จะลงเขาเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับข้างหน้านู้นไปอีกนิดนึง มันต้องเลยไอ้ฟาร์มเดนมาร์กไปอีก ฟาร์มนมไทยเดนมาร์ก
อ๋อ โชคชัยนะ
ไม่นม ฟาร์มนมเนี่ยนมไทยเดนมาร์กอะไรเนี่ย
เออ นั่นแหละ ฟาร์มโชคชัยนะ
โชคชัยมันอยู่นู่น
<coughs>
โชคชัยมันอยู่ตรงปากช่องนู่น
เลยไปแล้วเหรอ
เลยแล้ว
อ้าว
นี่
ใช่ป่ะ
ฟาร์มนมไทยเดนมาร์กอะไรนี่แหละเนี่ยหน้า
อ๋อ โอ้โห
นี่มันตั้งด่านตรงนี้แหละ ตั้งทุกวัน
กลางวันเหรอ
กลางวัน
อันตรายครับ ขับรถก็ระมัดระวังกันด้วยครับ นี่ไง อะไรเนี่ย
ฟาร์มอยู่ข้างหน้า
โอ้ ตรงนี้คนที่เขาวิ่งออกกำลังกายได้ มันเป็นถนนสาธารณะเหรอ
ครับ
ข้างในโอ้
เป็นฟาร์มอะไรสักอย่างฟาร์มนมไทยเดนมาร์กอะไรนี่เลย
โอ้ถนนไป ถึงนี่ก็ฝนไม่ตกครับ แต่ถนน โอ้โหกี่ดีมากเลยครับดูอะ ตายสิ
ให้วิ่งแต่เลนขวาเดี๋ยวเสด็จพ่อมาใช้บริการอีก
โอ้ เฮ้ย มีอยู่ป่ะ
มีแล้ว เอาเปลี่ยนชื่อตอนนี้พี่
รักนมฟาร์ม
เมื่อก่อนนมไทยเดนมาร์กดิ
ใช่ไหม อ๋อ
เนี่ย
โอ้เขามีรถให้นั่งเลย
มันจะลัดออกจากนู่นปุ๊บลัดออกจาก ใส่หินนี่ผมมานี่เลย
เออ เอ็งจำทางไปได้ไหม
ไปไหน
ไปคลอง16อ่ะ
จำได้อยู่แต่ มันจะไปจำตรงสะพานอ่ะไม่ได้
ผ่านไหนวะ
สะพานตรงเราเข้าไปเอารถอ่ะ
อ๋อ คาวบอย แถวนี้เขาขายอะไรวะเนี่ย ขนมไม่อย่างกะลี โอ้กะลีปั๊บเหรอ โอ้ หิวข้าวไหมบอย
ลงไปข้างล่างก่อนว่า
ฮะ
หากินแถวข้างล่าง
เออ
ให้ดึกๆสักหน่อยนึงค่อย
กินอาหารป่าป่ะ ไปหากินอาหารป่า
จะมีไหมอาหารป่า
จักแล้ว อันนี้เรายังไม่ลงเขาเลยเนาะ
อย่างกับข้างหน้า
โอ้ รถบรรทุกเยอะครับ นี่ ตรงนี้มีรถเก่าขายครับรถโบราณเนี่ยอยากจอดไปรีวิวตรงนี้มากเลยอะแต่ไม่เคยได้เข้าสักที
ขากลับว่าพี่
ฮะ
ขากลับมาลงรีวิวอ่ะ
อยากเข้าไปมากเลยอะ
มีแต่รถทหารแล้ว
เออ อยากเข้ามากเลยตอนเนี้ย
ขากลับท้ายว่างวะเนี่ย
ขากลับเราจะมาทางนี้อยู่บ่
มาทางนี้ตัว
ใช่ไหม
ใช่แล้วเนาะถ้าลพบุรีก็ต้องออกมานี่คืนตัว
บ่
ครับ
อ๋อ
แล้วพี่จะให้ผมจับ GPS ลัดไปปากช่องเลย
ลัดไปปากช่องเลย
ครับจะได้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้อะ ไปทางไหนที่มันใกล้ๆอะ โอ้ ดูภูเขาครับ ผมนั่งฝั่งซ้ายแหละเสียวเสียว เสียบอยมันจะขับรถชิดซ้ายมากเกินไปอ่ะ ฮะ
เสียวเหรอพี่
ใช่ไหม
เสียวอยู่วะ
กะรู้แล้วใช่ไหม
ธรรมดาแล้วคนไม่ได้ขับมันก็เสียวธรรมดาเลย
เออ
ถ้าเราขับเองมันก็ <coughs> เสียวหรอก
ใช่ไหม
ครับ
เวลาเจ้าของนั่งฝั่งนี้เสียวเหมือนกันใช่ไหม
เสียวเหมือนกันเลยพี่ เราไม่ได้ขับหรอก
เนี่ยชอบบ้านหลังนี้มากเลยเนี่ยอยู่บนเนินเลยเนี่ย
ฟาร์มอยู่วะ
สวย
เป็นรีสอร์ทเลยพี่ตรงเนี้ย
เนี่ย
ครับ
เทพประธาน สเต็กเฮาส์ ว้า เป็นโรงแรมนี่ว่า <coughs> เราจะลงเขาแล้วครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ถ้าเป็นภาษาเขาเรียกกันก็ อะไรนะ
ไอ้ที่เขาเรียกกันอ่ะ
เนินเสาปูไอ้เนิน ลงปูนบ่ เนี่ย
ใช่ไหม
ครับ
ภาษาเรียกกันเลยน่ะเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียก อะไรนะเนินลงปูนเลย
บอก
ครับเพราะว่ามันลงไปก็เป็น อันนี้ปูนแล้วข้างล่าง
อ๋อ มันต้องมีภาษาที่เขาเรียกดิ มาแถวนี้แทบไม่ต้อง เหยียบคันเร่งอะครับเหยียบแต่เบรก <laughs> ดูรถขึ้นมาว่ะ
ขึ้นมาก็
รถหนักๆอะ
ถ้าเป็นพวกเครื่องใหญ่ๆก็ห้าอยู่
ฮะ
5-6หมดแล้วมั้ง
เอออย่าเบรกเลยอันตรายเนี่ยเสียวเท่นี่ อู้บ้านคนอยู่ข้างล่างด้วยไหม อู้ทางลงไป
ดูรถบรรทุกแต่ละคันพี่เอ้ยเหยียบขึ้นมา
อู้ เหยียบเร็วน่ามาถ่ายตรงนี้เนาะ ถ่ายตอนจังหวะขึ้นนี่เธอเนี่ย
มันต้องมาจอดโน่นจอดรถแอบนี่ก็ถ่ายได้ ขึ้น
ดูอ่ะอู้
นะ
นี่แถวนี้ก็ทำเขาจะทำเป็น ตะปุ่มตะป่ำไหมเนาะ
ครับ
กันมันลื่นเนาะ
กันลื่นและกันหลับในด้วย
โอ้เสี่ยบอยทำไมชิดซ้ายจังเลยวะ
ไม่เสียวอ่ะ เสียวทำไมพี่
วิ่งกลางถนนเลยไม่ได้เหรอ
หลังเลนเขาเนาะ
นี่ ตรงนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ไอ้120นี่หนักเท่าไอ้นั่นไหมพี่
ฮะ
เห็นไหม
อะไรนะ
เนี่ย120ที่เราจะไปเอาเนี่ยหนักเท่าไอ้130ที่เราขนมาของห้าวันนั้นนะ
ไหน130ไหน
130ที่เราขนมาวันนั้นน่ะที่
อ๋อ เบากว่า
เบากว่าปะ
ใช่130มันใบเทคยาวดิ
นั่นแหละ
ตัวนั้นใบเทคกว้างมันหนัก อันนั้นก็ไม่หนักแล้วเนาะ
หนักเหรอ
มาแบบสบายๆอ่ะ นี่ครับ ตรงนี้ก็ถึง TPI ครับ TPI แล้ว ความร้อนขึ้นไหม
ไม่
ฮะ
ไม่
นิดเดียวอ่ะ
ไม่ขึ้นเลย
<coughs> ฮะ
ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลย
ครับ
ว้า เกเสียหรือเปล่าวะ
ปกติมันจะขึ้นอยู่ประมาณ เลยตัวนั้นนิดหนึ่ง
อันนี้ขึ้นสักนิดไหม
ไม่ขึ้นเลย
ฮะ
ไม่ขึ้น
เอ๊ะ
แน่พูดเล่นทำไมไม่ขึ้น
เป็นไปได้ไง
จริงไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นสักนิดเลยนะ
ครับ
ไม่ เป็นแนวใดวะ
ปกติมันจะขึ้นอยู่ประมาณ
มันจะขึ้นขีดล่างน่ะ
ตัว เอ๊ะ
ขีดแรกอะ
ใช่ครับ
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
เอ๊ะ เป็นไปได้ไงวะ
โหลครับ โอ้ยสร้างมันเถอะไอ้โฮซ่า
นี่อะไร
ไปโฮซ่าอย่าง
โอซ่ายังอีกรอบบัดนี้ ดูครับ
กันนั่นละ แล้วแต่เขาตัว
เราน่า จะถึงครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ หรือว่าเลยแล้วก็ไม่รู้ เอื้อ
จังหวะเหรอ
จังหวะบราซิล จังหวะน่ะ โอ้ FC โอ้บ่แม่นเขาบีบเตะให้วัด
ก็นั่นตัว
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปถึงโน่นก็
เอ้ย
จะได้
แล้วแต่เขาสิเว้าดอกบ่เกี่ยวน้ำเฮาดอก
โอ้ไม่รถอะไรวะเนี่ย
บอกใจก็บอกไปรถผมบ่ได้สนใจ
โอ้ รถขนหินไหม
นี่มาขับเทรลเลอร์ให้เจ็ดติด
TPI
มาเอาเทรลเลอร์ไปส่งลูกค้าครับ เขาซื้อ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ